ตอนนี้เสือพาไปก็มาถึงบ้านกกอกเลยนะครับผม สิ่งแรกที่ต้องทำนั้นก็คือนะฮะ นำใบกักตัวนะฮะจากสุรินทร์ไปยื่นให้แม่ผู้ใหญ่นะครับผมนี่ได้มาแล้วนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่ยังนะติดตามเสือพาไปนะฮะไม่ว่าจะอยู่ที่กกอก ตามลุงไปกรุงเทพนะฮะไปกักตัวที่สุรินทร์แล้วก็กลับมากกอกอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับผม
ใหญ่
สวัสดีครับพ่อผู้ใหญ่ เสือพาไปมารายงานตัวนะครับ
สมอนชาแนลมารายงานตัวแม่ผู้ใหญ่ไปไหนเนาะ
นู่นเนี่ยอยู่นู่นเนี่ย
นี่ครับ อันนี้ของเสือพาไปครับผม
อันนี้มาบ้านพ่อผู้ใหญ่แล้วเด้อ นี่นะคะมาแล้วนะคะ
ว่าจะมาหา
ของจริงไง
กะว่าจะมาหาอะไรกินด้วยตอนมื้อเช้านะฮะปรากฏว่าพ่อผู้ใหญ่ไม่ได้ขายนะฮะวันนี้นะฮะ
วันนี้วันไม่ไม่ได้ขายวันนี้
พ่อผู้ใหญ่ไม่ได้ขายของเด้อพี่น้องมาแต่เสือพาไปด้วยนะคะนี่
ไปมันไม่คุ้มค่าน้ำมัน
อ๋อ
ไม่มีออเดอร์ไม่มี
อ๋อต้องมีออเดอร์ถึงจะคุ้มเนาะเพราะเราไปไกลนะฮะ
มันไกลสี่สิบกิโล
สี่สิบกว่าโลไปกลับนะครับ
มาผมก็เลยขายเป็นบ้านเล็กเนาะ ขาย
มาถึงบ้านพ่อผู้ใหญ่เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้นะคะ
แม่ผู้ใหญ่ไปไหน
นู่นแหละบ้านยายคำสายนู่น
อ๋อโอเคนะฮะ
แล้วเขามีรำด้วยใช่ไหม
ตอนสามโมง
แล้วก็ต่อไปพี่เสือก็จะไปหาลุงกับป้านะครับ
ตอนนี้เราก็มา
เอาสเปรย์แอลกอฮอล์นะฮะไปมอบให้ลุงกับป้าเพื่อไปแจกเพื่อนๆยูทูบเบอร์เรานะครับผม นี่ก็คือกระท่อมพี่เสือนะฮะสภาพก็ คิดถึงนะฮะ ไม่ได้นอนสามอาทิตย์เต็มๆนะครับ ของเยอะมากนะฮะ ส่วนที่ รถนั้นจอดอยู่ตรงนี้นะครับ น้องเขียวนะฮะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวนะฮะ สายๆจะพามาดูว่าน้องเขียวเป็นยังไงบ้างนะครับ ไม่รู้ว่าสตาร์ทติดหรือเปล่านะฮะ น้องเขียวนะฮะน้องเขียวน้อยนะครับ
มาถึงเรียบร้อยแล้ว
ฮัลโหล สวัสดีทุกท่าน
สวัสดีเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เราต้องอยู่ห่างห้าเมตรไหม
เขากักตัวครบเรียบร้อย
อ๋อกักตัวแล้วค่ะอ๋อโอเค
เขากักตัวครบเรียบร้อยแล
เสือพาไป้มาแล้วเรียบร้อยค่ะนี่ค่ะเฮ้ย
ว ฝากเนื้อฝากตัวฝากช่องใหม่ด้วยครับ
เฮ้ยเฮ้ยตกใจกลัวกลัว กลัวกลัวเสือมากเลยเสือชอบเล่นชอบหยอก
ฝากช่องใหม่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
เสือพาไป
สวัสดีลูกคำจิมสวัสดีครับ สบายดีครับกักตัวเรียบร้อยแล้วนะฮะ ฮัลโหลนิกกี้
สวัสดีครับพี่
ฮัลโหลโอ้สตอรี่
สบายดี
ทุกสิ่งทุกอย่างนะเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะครับ มันเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นนะฮะ ดูสิครับ อ่ะอย่างแรกเลยนะครับ ประตูบ้านลุงนะครับรั้วเสร็จแล้วนะครับว้าวนะฮะ เรียกได้ว่าว้าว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 นะฮะ เพิ่งเห็นครั้งแรกนะคนอื่นก็เห็นไปตอนไหนตอนไหนแล้วนะฮะ สวยจังเลย เจอคนสวยแล้วนะครับ สวัสดีครับนกยูงคนสวยนะครับ
อ้าวพี่เสือ
ครับ สวัสดีครับคุณยายสวัสดีครับ สวัสดีช่างพงสุดหล่อนะครับ
สาวแนนซี่ก็มาบัดสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ฝากช่องใหม่ด้วยครับ
ช่องอะไรอีกเนาะ
เสือพาไปครับ
เออ ครับช่องใหญ่มาฝากช่องเล็กครับ
มีพัสดุส่งมานะฮะ
แกะเลยไหม
จากคุณสิริพรนะฮะผมนะฮะ
มี มีที่ไหนได้ครับช่องใหญ่เดินมาฝากช่องเล็กครับ
มาแล้วนะฮะพัสดุนะฮะ
อ่ะเชื่อว่าไปผู้ติดตามสี่ห้าหมื่น
ขอบคุณครับ องค์ปู่ปาริจิตนะครับเป็นครั้งแรกของพี่เสือนะครับที่ได้มาเห็นองค์ปู่ ในที่ไม่มีการพันธนาการแล้วนะครับผมนะไม่มีนั่งร้านแล้วนะครับ จากที่เมื่อก่อนก็ก็ติดตามดูข่าวนะฮะอยู่กรุงเทพนะครับ นะว่านั่งร้านนั้นนะฮะได้หลุดออกไปแล้วนะครับแล้วก็ นี่ก็คือการปักเขตนะฮะบริเวณ พื้นที่ที่มีประกาศว่าเป็นแปลงตรวจยึดนะครับผม นะฮะถ้าเราคิดบวกคิดดีๆนะฮะที่ตรงนี้ก็ ทำให้ดูเป็นสัดเป็นส่วนนะฮะองค์ปู่ปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับไร้การรบกวนจากผู้ไม่หวังดีนะครับ เดี๋ยวพาไปดูห้วยบุงนะครับ น้ำในคลองห้วยบุงตอนนี้นะครับเยอะมากแล้วนะฮะ มองไม่เห็นพื้นดินข้างล่างแล้วนะครับก่อนพี่เสือไปนั้นยังมองเห็นอยู่นะครับแต่ตอนนี้น้ำเยอะมากครับ ในขณะเดียวกันนะครับทุ่งนาที่อยู่ข้างคลองนะครับก็ เป็นการปักดำแล้วนะครับ คิดถึงวิวแบบนี้นะฮะบรรยากาศแบบนี้มากๆนะฮะ สามอาทิตย์นะฮะที่จากกกอกไปนะฮะเนื่องจากตามลุงไปทำนะฮะทำงานที่กรุงเทพนะเสร็จแล้วก็กลับไปกักตัวที่สุรินทร์นะครับผม มี เอฟ ซี มาบ้านลุงแต่เช้าเลยนะครับผมวันนี้ครับ มาจากเพชรบูรณ์นะครับ รถยี่ห้ออะไรอ่ะ มันสวยเนาะทุกคน อีกที่หนึ่งที่สวยมากแล้วก็เปลี่ยนไปเยอะมากเลยก็คือร้านกาแฟของคุณกินะครับ กาแฟกกอกนะครับ โอ้บรรยากาศน่ารักมากนะครับ การกลับมานะฮะรอบนี้ของพี่เสือนั้นเห็นความเปลี่ยนแปลงนะฮะหลายจุดหลายอย่างมากเลยนะครับ ร้านกาแฟกกอกของคุณกินะครับผม รั้วบ้านลุงนะฮะที่สุดอลังการงานสร้างนะฮะสวยมากนะครับ แล้วก็ องค์ปู่ปาริจิตนะฮะที่ตอนนี้ก็ไม่มีนั่งร้านแล้วนะครับผม มาที่หลังแต่ว่าก็ยังดีกว่าไม่มานะฮะมาช้ายังดีกว่าไม่มานะครับ อันนี้ก็คือนะฮะร้านค้านะฮะหรือว่าบ้านพักของพี่เสือนะฮะคือเป็น ทู อิน วัน นะครับ ข้างหน้าคือจะเปิดร้านขายน้ำสมุนไพรนะครับแล้วก็มีบ้านพักมีห้องอยู่ข้างในนี้ด้วยนะครับ อันนี้คือส่วนของพี่มานานะล็อกที่สามนะครับพี่เสือนั้นอยู่ล็อกที่สองตรงกลางนะครับ ของแอนชาแนลนั้นล็อกที่หนึ่งนะฮะตอนนี้เปิดทำการแล้วนะครับย้ายเข้ามาอยู่แล้วครับ ขอบคุณนะฮะทุกท่านที่รับชมช่อง YouTube เสือพาไปนะครับขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กันตลอดนะครับ อย่าลืมดูโฆษณาให้พี่เสือด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีจ้า